สวัสดีครับผมโก้จาก DashcamThailand นะครับคลิปนี้นะครับเกิดมาจากมีลูกค้าหลายท่านนะฮะ ทักมาสอบถามว่าทำไมกล้องติดรถยนต์นะครับมันมองไม่เห็นเลขทะเบียนในเวลากลางคืนนะครับคำตอบสั้นๆนะครับก็คือกล้องติดรถยนต์โดยส่วนใหญ่มันจะเป็นอย่างนั้นนะครับโดยเฉพาะเวลารถวิ่งตอนกลางคืนนะครับเลขทะเบียนมองเห็นได้ยากมากนะครับแต่นะครับมันก็จะมีกล้องติดรถยนต์บางรุ่นนะฮะที่มีเทคโนโลยีที่ดีนะครับก็มีโอกาสจะมองเห็นเลขทะเบียนเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะครับในเฉพาะเวลากลางคืนนะครับนั่นก็คือกล้องติดรถยนต์ที่มีเทคโนโลยี HDR นะครับเดี๋ยววันนี้เราพาไปรู้จักกับกล้องติดรถยนต์ที่มีเทคโนโลยี HDR กันตามไปดูกันครับ สำหรับกรณีที่กล้องติดรถยนต์เราไม่สามารถบันทึกเลขทะเบียนได้นะครับกรณีถ้าคู่กรณีไม่หนีไปไหนนะครับอันนี้ไม่มีปัญหานะครับแต่มันจะมีปัญหาต่อเมื่อคู่กรณีหนีนะครับตามตัวทะเบียนไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเราเคลมประกันเนี่ยมันจะเป็นการเคลมประกันเนี่ยแบบเราต้องจ่ายค่าเสียหายส่วนแรกเพราะว่าตามคู่กรณีไม่ได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการเลือกกล้องติดรถยนต์ที่สามารถที่จะดูเลขทะเบียนได้ดีนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับนะครับสำหรับกล้องติดรถยนต์ที่มีเทคโนโลยี HDR ดีๆนะครับก็จะมีพวกกล้องตระกูล Viofo A สองสองเก้า นะครับถ้าเป็น เจ็ดสิบ ไมล์ ก็จะมี เอ แปดหนึ่งศูนย์ นะฮะหรือพวก iRoad เอ็กซ์ สิบเอ็ด นะครับพวกนี้ได้นะครับลองลงมาหน่อยก็จะมีพวก เอ หนึ่งสองเก้า Plus หรือพวก เอ ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ เราพูดมากไปนะครับก็จะไม่เห็นภาพเดี๋ยวเราไปดูภาพจริงๆกันก่อนดีกว่านะครับว่ากล้องติดรถยนต์ที่มี HDR ที่ดีกับไม่ดีเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ครับหลังจากดูวิดีโอนะครับอย่างที่ทราบกันฮะกล้องติดรถยนต์มีตั้งแต่หลักพันไปถึงหลักหมื่นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถ้าใครต้องการที่จะเน้นเรื่องคุณภาพวิดีโอนะครับลองหากล้องติดรถยนต์ที่ มีเทคโนโลยี HDR ที่ดีไว้พิจารณากันนะครับบางที ราคาสูงมันก็มีคุณค่าในตัวของมันเองนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ